ฉลามสองหัวโผล่ทั่วโลก พบได้บ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากสเปนค้นพบตัวอ่อนฉลาม Atlantic sawtail catshark ที่มีสองหัว และเป็นสายพันธุ์ที่พบได้เฉพาะในภาคตะวันตกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การค้นพบของพวกเขาเพิ่งถูกตีพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ในวารสาร Journal of Fish Biology สร้างความสงสัยแก่นักวิทยาศาสตร์ว่า อะไรกันแน่ คือสาเหตุที่ก่อให้เกิดความผิดปกติเหล่านี้ ในปี สองพันสิบสาม ชาวประมงในบริเวณฟลอริดาคีย์ได้จับฉลามหัวบาตรที่มีท้องได้ เมื่อพวกเขาผ่าท้องของมันก็ต้องตกตะลึงกับลูกฉลามสองตัว เพราะหนึ่งในนั้นน่ะเป็นฉลามกลายพันธุ์ นั่นนับเป็นครั้งแรกที่ปรากฏฉลามหัวบาตรสองหัวในโลกใบนี้ ส่วนใหญ่กรณีของฉลามสองหัวจะพบได้ใน Blue Shark เพราะพวกมันสามารถมีลูกได้ถึง ห้าสิบ ตัวต่อครั้ง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าอะไรคือสาเหตุของปรากฏการณ์แบบนี้ แต่ทฤษฎีการประมงมากเกินไปในบางพื้นที่อาจจะเป็นคำตอบ เนื่องจากการลดจำนวนยีนในสัตว์ ซึ่งนำไปสู่ความผิดปกติทางกายภาพ นอกจากนี้มลพิษจากมนุษย์ในมหาสมุทรก็อาจจะมีบทบาทสำคัญในการกลายพันธุ์เหล่านี้ นักวิจัยเผยว่าฉลามที่เกิดมาในสภาพเนี้ยมักจะไม่รอดหลังเกิด และส่วนใหญ่ก็มักจะตายในท้องด้วย คราวหน้าถ้าสร้างภาพยนตร์แบบจอส ฉลามจะมีสองหัวไหมนะ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ